<laughs> ขอบคุณค่ะ โอ้ย สุขภาพแข็งแรงเด้อป๋าเด้อ
เมื่อแกงแรกใส่รุ่นนี้ปึงปังคือหยังนี่
ป๋าเอาป๋าเอามาให้หนึ่งร้อยบาทก็ขอให้ป๋ารวยเป็นร้อยร้อยล้านนะจ๊ะ
โอ้
เออถ้าคนไหนที่ยังไม่เอามาให้ก็รีบรีบนะ อืมเป็นหยัง
ทำไม
ขอบคุณแบบใหม่พัชรีอ้าวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ว้าย
มึงเฮ็ดยัง
เอากูขอบคุณเขาเด็
เอาเจ้าลองเห็ดเบิ่งเอา เอาลองให้เรา เอาเอาละเอาละ
โอ้ยกูว่ามันเลี่ยงเหยียบไฟอีปอบ
กูก็เฮ็ดให้มี
เอออย่าพูดนะถิ่นถิ่นเขานะเนี่ย
เนี่ย
เออ
โอ้ลืมไปว่าลพบุรีบ้านมึง
ญาติกูอยู่แถวนี้เยอะเลย
เหรอ โอ้กูรู้แล้วมึงอยู่หมู่บ้านไหน
บ้านไหน
เอาบ้านกล้วย
มึงอยู่ตำบลบ้านกล้วย เพราะมึงเพราะมึงชอบกินกล้วย
ใช่